ติ๋ม ผมเลือกแม่ติ๋มเลิศรส ผมเอา เอาผัดกะเพรากับไข่ดาวครับพี่ แล้วก็เอากุนเชียงครับ สามอย่าง
กะเพรากุนเชียงไข่ดาว
ใช่ครับ สามอย่าง ยี่สิบแปดบาท
มีกุนเชียงไข่ดาวสามห้านะคะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ อะไรคะ
เอากับข้าวถุงค่ะ แล้วก็ผัดซอส
นี่ครับ สามสิบห้าบาท
ผัดซอส เอาต้มยำนะคะพิเศษนะคะต้มยำแล้วก็แกงพะแนง
ที่ขอนแก่นนี่จะมีนี่ฮะศูนย์อาหารครับ พาสเจอไรส์ก่อนครับ มีหอมใหญ่ ลองชิมดูซิอร่อยไหม อืม จำใช้ได้เลย เขาใส่เครื่องในด้วย นี่ครับเขาใส่เครื่องในด้วยครับ This is pork basil. Then they put the liver, chicken liver into it. Eat with um, Chinese sausage กุนเชียงครับ อืม ไม่ผิดหวัง นี้ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ เป็นศูนย์อาหารใหญ่ที่สุดละ ของทุกคณะ ชื่อศูนย์อาหารคอมเพล็กซ์ อืม ผมให้สังเกตข้าวนะ ให้เยอะมากเลย ดูล้นมันเนี่ย กินกับผัดกะเพราครับ สุดยอด เขาทำรสแบบอร่อยเลยอะ อื้อหือ ผมไปซื้อผัดกะเพราเพิ่มมาอีกสิบบาทครับ เพราะว่ามันไม่พอครับ ผมก็เลย ไปซื้อผัดกะเพรามาเพิ่มเนี่ยฮะสิบบาทได้เยอะขนาดนี้ฮะ ก็กินกับกุนเชียงที่ยังเหลืออยู่ เสียดายครับ อืม แนะนำผัดกะเพราเลยนะ ร้าน คุณติ๋ม ครับ บรรยากาศที่คอมเพล็กซ์ ก็จะเป็นศูนย์อาหาร แล้วก็มีคนเขามานั่ง ทานอาหารสอนพิเศษกันฮะ แล้วก็รอบๆก็จะเป็น ศูนย์อาหารครับ